สวัสดีครับอ๋อคุณเป็นคนไทยใช่ไหมครับอ๋อผมเป็นช่างภาพผมกำลังทำ YouTube ที่ไทยถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อตามผมมาครับอ๋อคุณชื่ออะไรครับ
จีนค่ะ
จินชื่อจินอ๋อผมชื่อแจ็คอ๋อสวัสดีครับจินแล้วก็แล้วก็อันนี้ใช่เก่งมากตรงนี้นั่งได้ไหมครับอ๋อโอเคอันนี้มงกงอ๋อเหมือนกันแล้วก็โอเคส้นส้นอ๋อโอเคอ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่โอเค